นี่ล่ะ
ก็เขาทำถ่ายที ครับสวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นครับ ช่วงนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาครับ นี่ 17 นาฬิกาช่างบ๊อบก็ จะเลิกงานแล้ว ปั๊มมันเป็น เหมือนของเจ๊เตือนอ่ะไอ้ร็อกกี้นั่นน่ะ เร่งเองนะ เรามาดูฝีมือช่างบ๊อบครับ <coughs> นี่ ช่างบ๊อบทำกันหงาย เหล็กหนาครับเชื่อมทีนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว ได้วิชามาจากไหนเนี่ย
โอ้ อาจารย์ชายครับ
โอ้ โอ้ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ใจร้อนใจร้อน
โย มัน เดี๋ยวได้ไปวิ่งเดี๋ยวนี้เลยต้องห่วง อันนี้นี่วิ่งงานนี้นี่ได้ยางหน้าใช่ไหม ได้ยางหน้าดูยาง หน้า โอ้ยบาดมือโอ้ย โอ้ วันนี้มีคนเลี้ยงเบียร์อีกแล้ว2 กระป๋อง เพชรสุภาผล เพชรพูนทองครับ <laughs> เพชรพูนทอง
เดี๋ยวจะช่วยงานให้เสร็จเลย
ช่วยจนเสร็จแล้ว
ครับ ไม่ใช่ปัญหาแค่นี้ก็
ทีนี้หมดปัญหาเลย แล้วก็กระบอกจาระบีเอามาอัดด้วย
ไม่ ถ่ายได้แล้วนี่แหละ
ฮะ
เดี๋ยวมัน
อ๋อเดี๋ยว มันจะขึ้นไปเอง เอาจาระบีมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเอง หนีความ <laughs> โอ้ยใช้แต่จาระบีบลูทูธ โอ้ ดูสิครับไอตอนมานี่เบี้ยวเบี้ยวแบบดูไม่ได้เลย แต่เราจะเอาให้มันสู่สภาพเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ดัดได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่ กันหงายนะ กันดำหงายครับ ช่างบ๊อบเก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว <laughs> โอ้ลืมจับเหล็กให้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาไม่ออกยกอีกยกอีก ยกอีก เอาสุดแล้วบ่ โอ้ย เอ้ยได้ช่าง ได้ นั่นโอ้ ไม่ยอมยกดำเลยโอ้แจ๋วสวยงามครับ สวยงามสวยงาม ทีนี้ออกตัวกระชากขนาดไหนก็ไม่มีการหงายแล้วทีเนี้ย เอาลงเลย
ได้มาได้
ฮะได้
ได้มา นี่มาห้าเราจะเต้นนะบาทเต้นนะบาทบาท
ไม่ได้แล้ว ว้าวีละมัดอ่ะ เอาดับเครื่องเลย นี่ครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนี่ เนี่ย ถ้าเขาตัดคัสซีเผื่อสักหน่อยเนี่ยมันก็ทำง่าย อันนี้ดูสิครับ ห่างจน บ้านกรวดถึงประโคนชัย โอ้ ตัดคัสซีอะไรโอ้คีเรจน อันนี้เดี๋ยวเขา ซื้อแผ่นเหล็กมาก็เอามาแปะแล้วก็ดูสวยเลยทีนี้
เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ถึงมือช่างบ๊อบแล้วหมดปัญหาครับเรื่องดำหงาย ช่างบ๊อบโพสเมื่อไรนี่มีงานเข้าทุกครั้งนะ แต่ถ้าไม่ได้โพสนี่อู่นี่เงียบกริบ มีฉะนั้นต้องโพสบ่อยๆ ใช่ไหมช่างบ๊อบ
เดี๋ยวเสียบมาแล้ว พร้อมที่จะ โลดแล่นอีกแล้ว
พร้อมที่จะลุยงานต่อ
ก็จะไปแล้วเสร็จก็จะไปสัก10 เที่ยวครับ โอ้ไม่เอาสัก10 เที่ยวเอา20 เที่ยวเลยแหละ
โอ้ได้20เที่ยวแล้วจะไปเอาอะไรอีก น้ำมันก็ไม่ได้เติม
เจอกันที่อำเภอเมฆาครับ สวัสดีครับ
อู้ลงมันที่เรา
ฮะ
ลงมันระเบิด
อะไรเบิร์กอะ เต็มนะ เวลามันยกดำมันงัดดิ เลยแต้มนิดหน่อยไม่ได้นี่แต้มไอ้ข้างหลังนี่นะ
อยู่สระอยู่เด้นี่นะ
คันรถหนู
ขันเข้าอ่ะ
คันเข้า
แต่มัดเพลงมาทันอยู่มวยเถื่อนนี่ก่อน บูทกี่เชื่อมตู้แต่กี่ออยวิลคันสีเทียม มันงงเลยอ่ะ เจียครับเจียบูทใจก็
เออ
ไปอ่านที่เทียบนี่นะ
ฮะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
นะครับ
เสร็จแล้วครับทีนี้ก็คิดค่าแรง ช่างบ๊อบคิดค่าแรง
เอา1,200ครับ
1,200เดี๋ยวต้องถามเจ้าของก่อน 1,200เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่ใช่ปัญหา <laughs> โอ้ยงานไม่ใช่ทำง่ายๆเนาะ งานทำยากอยู่ งานต้องใช้แก๊สต้องใช้ลมเป่านะ เนี่ยงานกันหงายเนี่ย อ่ะเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยส่งงานครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำให้ผมต่อ
ครับผม
พรุ่งนี้ทำให้กันหงายกับน็อต
ครับโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถเข้ามา สายๆหน่อยแหละติดเครื่องปั๊มลมเลย ไปสายสี่เลยเด้อ เอารถเนี่ยไปสายสี่แล้วเอารถเนี่ยจอดไว้นู่นเลย
ผมเอามาจอดนี้
ฮะเอารถนี้นะมาจอดนี่ จอดนู่นก็ได้มีคนนอนดิ
แน่นอน
มีเด็กน้อยมันนอน4 5 3 4 คนอยู่นั่นแหละ
เอามาจอดนี่แหละ จอดที่นี่แหละ
เฟืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแต่อย่าไปตามแรงรถเนาะถ้าตามแรงรถเนี่ยพระรับรอง เสร็จเรียบร้อยครับ กันหงายแล้วก็ ดำที่มันเบี้ยว เอามาดัดเรียบร้อยแล้วก็ไปลุยงานต่อเลยครับ ไวจริงๆ
ผมครับ
เอาไป โอเคครับ ไป เดี๋ยวผมขับตามไปเดี๋ยววิ่งทางลัดตำรวจมันตั้งด่านอยู่ ไป <laughs> ดูพอมันโดดอยู่เงี้ยไม่รู้ <laughs> มาดู ไม่มีเหล็กปิดเนาะมันดูแบบโล่งๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องให้แกหาเหล็กปิดครับ
เดี๋ยวก็หาเหล็กปิดเดี๋ยวเขาว่างๆเดี๋ยวเขารู้จักอูแล้ว
ด้านครับปิดหลังก็สวยนะครับ
นั่นแหละ
แข็งแรง
แข็งแรงเลยทีนี้อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บายๆครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลุยงานต่อ
ครับ